ในบ่อเต่านะครับ ตัวใหญ่อะ สวยนะ ตาสะท้อนแสงสีแดงอะ สวยอะ ดูใกล้ๆเลย เป็นลูกตาเหมือนนกฮูกเลยนะ ดูดิ มองใกล้ๆเหมือนตานกฮูกเลยอะ ไอ้ตรงนั้นเป็นจะงอยปากนะ เออ โคตรเหมือนเลยดูดิ เอ้ยเหมือนนกฮูกจริงๆอะ อย่างสุดอะ สวยมากเลยนะ ดูใกล้ๆนี่แม่ง เหมือนนกฮูกมากเลยดูดิ เนี่ยตัดขอบปีกออกนี่เป็นหน้านกฮูกเลยนะ หน้านกฮูกไอ้ตรงกลางไอ้ตรงตัวมันเป็นจะงอยปากเห็นนะ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นจะงอยปาก โอ้โหแล้วตามันสะท้อนแสงอย่างสวยนะ ดูดิ โอ้โห อยู่ในบ่อเต่าฮะ ตัวเบลเลอร์เลย เออ แปลกอะ สวยมากเลย นี่ถ้าเกาะเกาะตามต้นไม้นี่ส่องไฟไปเจอนี่ น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ แต่มองดีๆเหมือนนกฮูกเลยนะ ดูดิ นกฮูกน้อยอะ <laughs> เออ แปลกเลยในอย่างนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดมาใกล้ๆเนี่ย เหมือนนกฮูกเลยดูเหมือนเป็นตาเลยนะ เออ สวยดี อยู่ในบ่อเต่านะ ว่าจะมาเปลี่ยนน้ำให้เต่ากินนะ อืม เอาดูอีกที สวยจริงๆ อืม ไม่ไปไหนด้วยโคตรนิ่งเลย เนี่ยนิ่งมากเลย ไม่กลัวเลย ไม่กลัวคนเลย ดูไปจนใกล้เลย โคตรเหมือนตาตรงเนี้ยตรงปีกสองข้างมันอะ เหมือนตามากเลยแม่งแวววาวนี่หัว นี่หัวมัน